ปั้นครับบัดนี้ ครับสูตรน้ำนัวครับ
เอาถอด
ผู้ลังคนผู้ลังคนก็เจ้าสิ ปั้นใส่หม้อต่างหาก
ผม
แล้วก็ไปล้วนนะครับ
ย่าน ถอดบ่ถือตูดิ
ล้วนให้มันสุกแล้วจึงมาคนใส่ก้อยนะครับ อันนี้เฮาก็คือเฮาบ่ต้องไปล้วนเลยเฮาเอาปั้นใส่นี่เลยครับมันก็เป็นตอนขึ้นมาคือกันครับ สูตรเดียวกันครับไปทางเดียวกันที่ทางเดียวกันครับก้อยปลาคือกันครับ ยอดครับมดแดงมักบักมดแดงกันครับมันกินใส่มดแดงมันแซ่บกว่าบักนาวอีหลีเด้ครับพี่น้อง มันมักกินบักนาวก็บีบใส่จักเปียงเอาแต่กินมันก็พอครับว่าความสมความสมมดแดงนี่มันเป็นยาแท้เด้ กินน้อย
แซ่บ แซ่บแบบธรรมชาติครับ
อืม กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายเอาครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้อง
เอ้ยเป็นเจ้าเลย
เอา
โอ
หัวก้องกวากอะ
นี่ครับนี่ครับเขาปั่นมันสิเป็นตอนขึ้นมาเลยนะครับ
หรือกวาดลงก็ได้
เนื้อก็สิขึ้นเป็นสิเป็นเนื้ออีกอันนึงเลยนะครับเนื้อปั้นนี่คือเนื้ออ๋อปูนี่นะครับเนาะ
ตัวใดที่มันง่าย
แม่นครับ
ตำแล้วปั้นบ้านเรา แต่ว่าปูมันบ่มีเนื้อแต่ว่าปั้นน้ำแล้วอ๋อนี่มันสิมีเนื้อขึ้นมาทันทีนะครับแบบเดียวกันนะครับก้อยปลานะครับเด้อพี่น้อง
ว่ามันใส่กะทิบ่ใช่นี่
ครับนี่โอ้ป้า
ปั้นน้ำมดแดงลงหั่นนี่ครับ
เป็นเนื้อขนาด โอเคครับ ตามมันต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับเด้อพี่น้อง มึงหน้าตาครับหน้าตาครับ เออมึงหน้าตาครับสุดยอดนะ
เอาครับชิมเบิ่งครับไปที่นี่
เดี๋ยวผมสิซิมมึงนะครับพี่น้อง
กาดผักสะระแหน่ครับดูดิ
โอ้ยสลัดเนี่ยอยู่สวนผักเฮาบ่อืดครับ โอ้หอมดีว่ะ
จางเค็มผสมอิหยังจังไดครับ
เสียมันเนี่ยแน่นี่
เหลือแต่รถมันสิใหม่
อืม
ตอบบ่ได้เลยบ่
ขาดขาดผงชูรสครับอัน กับเกลือจังหน่อยนะครับเด้อ
เอาบ่
อันนี้
บ่ผมจะรถเดี๋ยวจะไปเดินสาย
อืม
ตอบบ่ได้เลยว่ะ
อันนี้ก็ด้วย <laughs>
อันนี้กล้วยขี้ปลาครับแม่นผมชูรสบ่มี
เอาอันนี้ก็ด้วยนะครับเอาเอาเอาโอเคครับ
บาทนี้ขึ้นไปสูงเบิดเลยบาท
ครับผมกล้องเข่าห้อมาแล้วครับเอออัศวิน
เอ๊ะที่มัน
ขนกล่องข้าวมาครับ มาแต่ไสก่อนครับเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ ตอนนี้เดินสายไปหาเชียงปรุงครับ
โอ
อุปกรณ์เสริมครับ
้ เครื่องปรับปรุงมันเครื่องปรับปรุงก้อยปลาครับผม
เชียงปรับปรุงเอ่อ
กล้องเขาครับเบ้อนี่ครับจะแล้วเนาะย้อนกล้องเขาพี่เอกลินนี่นะครับมื้อนี้
ขีดเสริมนี่
โอ้ไปไปครับผมรออยู่ครับรออยู่ครับ กล้องเขาน้อยขาเมียแล้วครับมื้อนี้
จ้างมาเรียบร้อยแล้ว
อายิโนะโมโตะสนับสนุน
ผู้สนับสนุนไปทางการครับ
เอาอันเอาอันอันยี่ห้อเพิ่นมาเบิ่งนะครับเออนี่เด้อครับเด้อ
ผงนัว
เอาได้ใส่อันนี้เด้อครับเด้อ
โอ้หัวหน้ามันบ่หลายโพดบ่ครับบ่
ใส่หลายๆเลยครับใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องใส่หมดตองเลยครับผม
ตายแล้ว
ใส่อีกเนี่ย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 
เพราะมันหลายโพดครับ
โอ้ เอาใส่ในน้ำปลาแดกแล้วครับ นี่ครับ จัดไปครับพี่น้องอันอันนี้ขมบ่ครับปลานี่
หลายเอา เอาเอาใส่จานนะครับ
นี่หน่อยแต่ขม
เราล่างมาไป
แล้วว่าเราไม่ใช่ไปเสียเราเขามาเสียเรา
ซิมเบิ่งกันนะ
ว่าเขาจะใช้อันนี้ไหมเขา
โอเคแม่ไม่ได้หยุดแล้วหาเงานมันเพิ่มเดี๋ยวว่า
ว่าจังซั่นนะครับ
งานเพิ่ม
อันอันใดอันอันนี้ขมทีนี่
แม่นแม่นเอาไป
ขมพี่น้องขม
งานบ่ไง
บ่
งานปลาแดกไม่ลง
บ่แม่นบ้านเกืองบ้านอัน อันวังไผ่ เอิ้นบ้านเตี้ยวบ้านเตี้ยวบ้านเตี้ยว
พ่อแม่พ่อครับพ่อ
ข้างเขา
อืมแม่น อืม ขมดี
ใส่ผงนัวเริ่มแล้วมา
อืมอืม โอ้ เสมอกันเลยครับมื้อนั้นสู้กันได้ครับ
ล่างไม่รถล่างนี่ไปหารถมา
ไปเลยครับ
วันนี้คุ้มเลยวัน
บ่
คุ้มเลย
อัน มื้อเช้านี่ขีดเราลืมเอาไปครอบ
พอแล้วเรื่องกว่าไปไปจะเรียกนะ
เพราะน้ำอันเข้าไปแล้วจังไปครอบมันก็บ่ทันแล้ว
มันก็บ่ทัน ครับครับเชิญครับ
มาตัวนี้ครับปลา
ต้มหมูนัวครับ
นี่ปลานี่ส่วนนะครับ
นี่อันนี้อัน หัวมันนี่อยากัดนะครับเหนียบตัวได้เด้อนั่นหัวแบงนั่น
โอ้ยไก่กินหัวมันแหน่เห็นมาก็ได้ปลูกหัวก็กินหัวแหน่หน่อยนะ
อันนี้ผมไปเลยนี่ผมที่มึงผมก่อนเลย
เอาแต่ไปปลูกอะไรก็ได้
อันนี้สุกอันนั้นขมครับ
แบ่งแบ่ง
นี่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 แบ่งขมไปแน่
แบ่งขม
อันนี้ครับผม
ท้องว่างว่า
เสียบยากกินไม่ได้ไปอัน
บ่ท้องว่างบ่
ไอ้อัน สามโมงยัง
อืมอืมให้จานพัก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 เดี๋ยววะ
เราเรื่องอีกกินเขาว่าว่าว่าไปแล้ว ว่าต้องเบิ่งกัน
ที่ฝากมีดไปแต่เนี่ย
ครับนะ เนี่ย คนกิน
คนคนคนบ่กินเหล้าเป็นโรคตับ
คนบ่กินเป็นโรคตับคนไผบ้านนี้ก็ว่าทำบัดนี้ครับ
บ่ได้ได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้มีความสุขนะครับ
เอ็มแอม
ขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เกิดก่อนกันประมาณชั่วโมงหนึงนี่แหละ
ดีมีแห้งนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้ำหน่อยนะครับผม
แม่น
มันจะง่ายจะไปยันนะ
หนักเลย
อ่ะขออนุญาตปิดคลิปครับ
โคมายังหนักเลย
อืม อ่ะน่าเข้าไป
คนเขาจะนี่มันเกิดได้ยัง
อืม
ตายไปยังคน
ว่าไอ้อันเรามากินอัน ไอ้ยังก่อน
อืม
ตำปูตำหยังอยู่นะ
อ่ะ
โอ้ยก็กินอยู่โดน
มามา
ตำสัวตัวยังไงเนี่ย
ต้องเผ็ดบ่เผ็ดใส่เข้าไป
เพื่อนปูแล้วมาครับ ปูดิบนี่ไหม
มัง
ตามหลักเขาว่าปูดิบเขาแก้วเขาล้างดีเดี๋ยวเขาแก้วแต่น้ำปลาก็บักน้ำ
เกี่ยวเกี่ยวไปเส้น
กินแม่งเลย
เป็นที่เดียว
โอ้ขอโทษครับโอ้ยังเจ็บ
มันหมดแล้วไง
ขออยากไปกินครับเผ็ดเยอะ
ว่าอะไรกินหลาย